โอเค เดี๋ยววันนี้ขึ้นบทที่ แปด การหารนะคะ การหารเรื่องแรกของการหารคือการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลักและตัวหารแล้วก็ผลหารเป็นหนึ่งหลักนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นักเรียนดูดินสอนี้มีกี่แท่งลูก ดินสอนี้มีกี่แท่ง นับดูเด้อ
สิบสองครับ สองค่ะ
มีกี่ เก่งมากหนึ่ง
สิบสองครับ
สิบสองนะ
ครูครับ
หนึ่ง
สิบ
สองสามสี่
อยู่อยู่อยู่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก่งมาก มีสิบสองแท่ง ตามที่เราบอกเลยนะคะ สิบสองแท่ง แล้วก็คุณครูก็จะแบ่งดินสอเนี่ยจะแจกเขาเรียกว่าแจกดินสอนี้ให้กับนักเรียนกี่คนนะ ตอนนี้ในหน้าจอมีนักเรียนกี่คน
คนค่ะ
สามคน คุณครูจะแจก คุณครูจะแจกให้กับนักเรียนสามคนนี้ มีสิบสองแท่งแล้วคุณครูก็แจกให้นักเรียนสามคน แจกไปไปทีละแท่งแบบเนี้ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าการหารนะคะ มาดูวิธีการแจกคือหนึ่งคนที่หนึ่งเอาไปแล้วหนึ่งแท่ง ดินสอแท่งที่สองก็คือเอาไปให้ คนที่สองแท่งที่สามก็แจกไปให้นักเรียนคนที่สาม อ่าใช่ใช่ อ่าแล้วก็ต่อไปก็เอามาแจกอีกดูซิว่าแต่ละคนแต่ละคนได้ได้อะไรคะได้ดินสอกี่แท่งนั่นคือการหารอ่ะเราเราแจกต่อนะครูแจกต่อนะคะ อ่ะคนที่สองคนที่สาม คนที่หนึ่งกลับไปคนที่หนึ่งแจกคนที่หนึ่งแล้วก็แจกคนที่สองแจกคนที่สาม แล้วก็ย้อนไปคนที่หนึ่ง
ได้สี่ ค่ะ
กี่แท่งนะลูกกี่แท่งนะ ได้หมดละดินสอคุณครูสิบสองแท่งหมดละแจกให้กับสามคนครบทุกคนเลยเท่าเท่ากันด้วยนะ อ่าก็คือได้เท่าเท่ากัน ได้คนละกี่แท่งคะกี่แท่งคะ หนึ่ง สอง
ที่ค่ะ
สามสี่คนละ คนละสี่แท่งใช่หรือไม่อ่าเพราะฉะนั้นสิบสองหารด้วยสามเท่ากับ
ใช่ค่ะ
อ่าเท่ากับสี่ใช่ไหมคะอ่าวิธีการถ้าเราไม่เอามาแจกแบบคุณครูล่ะไม่ได้วาดรูปแบบคุณครูแบบนี้ เราใช้วิธีไหนทำไมถึงได้ทำไมถึงได้เท่าไหร่ทำไมถึงได้สี่ใช้วิธีไหนเมื่อไหร่ที่เอาสิบสองหารด้วยสามตัวนี้ลูกตัวที่คุณครูชี้นี่นะดูนะตัวที่คุณครูชี้นี่นะคะ เนี่ยสิบสองเนี่ยเขาเรียกว่าตัวตั้ง อันนี้คุณครูทบทวนของปสองนะคะอันนี้เขาเรียกว่าตัวตั้ง นะและสามนี่เขาเรียกว่าตัวหาร ถ้าเราอยากรู้ว่าหารแล้วได้เท่าไหร่หนูไปดูเลยว่าตัวหารเป็นเลขอะไร ตัวหารตอนนี้เป็นเลขอะไรคะเป็นเลขอะไร เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขสาม
เป็นเลขสาม
อ่าเราไปดูสูตรคูณเราไปดูสูตรคูณแม่สามลูกเราไปดูสูตรคูณแม่สาม เราไปดูสูตรคูณแม่สาม
สามสี่ครับ
ใช่สามคูณอะไรได้สิบสองได้ตัวตั้ง
สามคูณสี่ได้สิบสองครับ
โอ้เก่งมากเลยชามินสามคูณอะไรเท่ากับสิบสอง สิบสองนี่คืออะไรทำไมต้องได้สิบสองเพราะให้ได้เท่ากับตัวตั้ง ใช่ไหมคะสามคูณสี่เหมือนที่ชามีบอกเลยว่าสามคูณสี่ได้สิบสองเพราะฉะนั้น
สามคูณสี่
ผลหารตรงนี้ก็คือสี่เหมือนกันนะคะเหมือนกับตัวที่มาคูณกับสาม พอนึกออกหรือยัง นึกออกหรือยังของที่เราเรียนตอนป สองนึกออกแล้วใช่ไหมลูก ได้นะ โอเคถ้าได้แล้วถ้าได้แล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างเลยที่จะเราจะทำวันนี้นะ
สี่ครับ
ถ้าถ้าได้เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่ทำวันนี้โอเค อ่าไปดูตัวอย่างกัน อ่าตัวอย่างข้อที่หนึ่ง
ไม่
อ่าดูนะลูกนะสามสิบหารด้วยห้าตัวตั้งคืออะไรคะตัวตั้งคืออะไรคือสามสิบถูกไหม
คนนั้นเป็นลูก
ตัวตั้งคือ ตัวตั้งคือคนนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ใช่ไหมคะสามสิบตัวหารคือ คือเลขห้า ใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่าตัวหารถ้าเราคิดแบบเมื่อกี้ก็คือเอาไปดูสูตรคูณแม่ไหนไปดูสูตรคูณแม่ไหน
ห้า
แม่ห้าใช่ไหมเออไปดูสูตรคูณที่เป็นตัวหารตัวเลขของตัวหารก็คือแม่ห้าห้าคูณอะไรได้สามสิบ
ห้า
ห้าคูณอะไรเนาะได้สามสิบ
ห้าคูณหกครับห้าคูณเจ็ด
เก่งมาก ห้าคูณหกห้าคูณหกได้สามสิบเพราะฉะนั้นผลหารนี้คือหก
ห้า
ใช่ไหมคะอันนี้คือข้อมูลของตอนอยู่ป ปสองนะเป็นการหารของปสองก็คือเราไปดูสูตรคูณที่เป็นสูตรตัวเลขเดียวกันกับตัวหารแต่วันนี้เราจะเรียนของอวิธีการหารยาว หารยาวเราก็ต้องใช้สูตรคูณเหมือนกันแต่ว่าทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะนี่คือเครื่องหมายของการอะไรลูกการหารยาวแล้วก็เอาตัวตั้งลูกตัวตั้งคือสามสิบใส่ในเครื่องหมายการหารยาว อย่างนี้นะคะแล้วตัวหารห้าไปอยู่ข้างนอกเครื่องหมายแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ดูสูตรคูณแม่ห้าอย่างที่คุณครูบอกคือดูสูตรคูณแม่ห้านี่แบบตรงนี้นะคะดูสูตรคูณแม่ห้า ห้าคูณอะไรนะเมื่อกี้เราหาแล้วห้าคูณอะไรนะลูกห้าคูณห้าคูณหกใช่ไหมเมื่อกี้หารห้าคูณหกอ่าโอเคห้าคูณหกได้
ห้า
อ่าก็ใส่คำตอบตรงนี้ที่เราหาได้สามสิบ หารด้วยห้าได้เท่าไหร่ไปดูแม่ห้า ห้าคูณอะไรห้าคูณหกเมื่อกี้นะคะห้าคูณหกได้เท่าไหร่นะ ห้าคูณหกได้สามสิบเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้สามสิบหารด้วยห้าก็ได้เท่ากับหกถูกไหมเอาหกมาใส่ที่คำตอบด้านบนตัวสีแดงหนูเห็นไหมลูกหกใส่ตรงนี้นะแล้วก็หลังจากที่ใส่แล้วลูกก็ย้อนกลับมาอีกว่าหกคูณห้าได้เท่าไหร่หกคูณหกคูณห้าได้สามสิบ อ่ามาตรวจสอบคำตอบแล้วก็ใส่เครื่องหมาย ลบนะคะตรงนี้ก็คือ เอามาลบกันเหลือเศษเท่าไหร่ลูกสามสิบลบสามสิบได้เท่าไหร่ได้
ใจ ศูนย์ครับ
ศูนย์เก่งมากค่ะเสร็จแล้วนะ
ศูนย์ค่ะ
ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบเป็นเท่าไหร่ ไหนคำตอบเป็นเท่าไหร่
ศูนย์
ไม่ใช่ทุกปีเลยไม่ใช่คำตอบไม่ใช่ศูนย์นะลูกคำตอบไม่ใช่ศูนย์นะคำตอบใช่เก่งมากลูกมันเป็นหกคำตอบอยู่ด้าน อยู่ด้านบนนะคะคำตอบอยู่ด้านบนคือเลขหกนี่นะคะตัวตัวที่คุณครูดอกจันไว้นะนี่คำตอบอยู่ตรงนี้ส่วนศูนย์นี่คืออะไรส่วนศูนย์นี่คือเศษแต่ตอนนี้เศษเราเป็นศูนย์ ก็ไม่มีเศษเวลาเราตอบเวลาเราตอบให้เราตอบแบบนี้ค่ะสามสิบหารด้วยห้าเท่ากับหก เศษของมันคือศูนย์เราไม่ต้องใส่เศษมานะพอเข้าใจนะคะอ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะอ่ามาดูตัวอย่างข้อต่อไป ห้าสิบหกหารด้วยแปดตอนนี้นักเรียนบางคนไปดูแม่แปดแล้วแหละเพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่าตัวหารคือเลข คือเลขแปดต้องไปดูข้อนี้ต้องไปดูสูตรคูณแม่แปดตลอดทุกขั้นตอนอยู่แล้วอ่ามาดูวิธีการหารเครื่องการเขียนเครื่องหมายหารยาวเขียนอย่างนี้นะลูกนะแล้วก็ใส่ตัวตั้งห้าสิบหกเป็นตัวตั้งนะคะตัวตั้งมาใส่ตรงนี้นะข้างในนี้ ตัวตั้งใส่ตรงนี้อ่าแล้วก็ตัวหารใส่ตรงไหนตัวหารก็คือเลขแปดใส่ตรงไหน ใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้โอเค หารด้วยแปดนะคะแล้วไปดูแม่แปดเลยค่ะบรรทัดนี้คือ
ค่ะ
คืออะไรคะห้าสิบหก หารด้วย หารด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่ ไปดูแม่แปดใช่ไหมคะแปด แปดใช่เก่งมากแปดคูณอะไร แปดคูณอะไรคือตัวนี้นะแปดคูณอะไรได้ห้าสิบหกแปดก็คูณคูณเจ็ด แปด เจ็ด ห้าสิบหกตรงนี้ก็ใส่คำตอบเลยว่าเป็น เป็นเจ็ดนะคะคำตอบคือเจ็ดนะแล้วก็เอาเจ็ดมาทำอะไรกับแปด ตรงนี้พอใส่ปุ๊บเอามาคูณกับแปด เจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหกใส่คำตอบที่คูณได้ห้าสิบหกแล้วมาทำอะไรกันคะเอามาลบกันเหลือ ศูนย์ เสร็จแล้วใช่ไหมคำตอบคืออะไรคำตอบคืออะไรคะคำตอบคือ
เจ็ดค่ะ
เก่งมากค่ะคำตอบคือเจ็ดเราก็ทวนคำเวลาตอบก็ทวนคำถามนิดนึงห้าสิบหกหารด้วยแปดเท่ากับเจ็ดนะคะอ่าโอเคอันนี้ไม่มีเศษนะเศษเป็นศูนย์เรามาดูตัวอย่างที่มีเศษกัน ยี่สิบเก้าหารด้วยสี่เขียนเครื่องหมายหารยาวก่อนอ่าแล้วเอาตัวตั้งยี่สิบเก้าใส่ข้างในเครื่องหมายส่วนสี่ตัวหารใส่ข้างนอกเครื่องหมายแล้วไปดูสูตรคูณแม่อะไรคะข้อนี้สูตรคูณแม่อะไร
แม่สี่
แม่สี่เก่งมากสูตรคูณแม่สี่อ่ะสี่คูณอะไรได้ไม่เกินนะลูกก็คือทุกครั้งที่เราหาเราต้องดูว่าสี่คูณอะไรได้ไม่เกินยี่สิบเก้า
แม่สี่ค่ะ
มันคือยี่สิบเก้าหารบรรทัดนี้หารด้วย สี่นะคะหารด้วยสี่ สี่คูณอะไรได้มันไม่มี
ค่ะ
ใช่สี่คูณสี่คูณกับเจ็ดใช่ไหมได้ยี่สิบแปดแต่ถ้าเราเอาหนูหนูดูนะถ้าเราสี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปด พอสี่คูณมันไม่ได้ยี่สิบเก้านะพอสี่คูณแปดต่อไปตัวที่มากกว่าเจ็ดก็คือแปด สี่คูณแปดได้สามสิบสองมันเป็นยังไงกับยี่สิบเก้ามันมากกว่าใช่ไหมเราเลยไม่ใช้สี่คูณแปดเราไม่ใช้สี่คูณแปดเพราะมันเกินยี่สิบเก้าที่เป็นตัวตั้งเราเลยใช้สี่คูณเจ็ดก็คือคำตอบบรรทัดนี้คือเจ็ดใช่ไหมคะอ่าเจ็ด เราก็ใส่เจ็ดเลยข้างบนเจ็ดแล้วเสร็จทีนี้ทำอะไรพอใส่เจ็ดเสร็จเจ็ดปุ๊บทำอะไรคะเอามาคูณกับสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่าแล้วทำยังไงต่อพอใส่คำตอบแล้วเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดทำยังไงคะ ทำยังไงเอ่ยการคูณไอการหารมันมีขั้นตอน
ค่ะ
มากขึ้นนิดนึงนะเอามาลบกัน
ลบ
ใช่ลบกันเหลือ หนึ่ง มันไม่มีตัวเลขแล้วใช่ไหมมันเลขมันแค่ยี่สิบเก้าลบกันเหลือหนึ่งแสดงว่าตัวนี้หนึ่งนี้เป็นอะไรลูกหนึ่งนี้เป็น เป็น
เป็นเศษค่ะ
เก่งมากค่ะหนึ่งนี้เป็นเศษเวลาเราตอบคำตอบของเราก็คือ ยี่สิบเก้าหารด้วยสี่เท่ากับเจ็ดเศษหนึ่ง นะตรงนี้เป็นเศษอย่าตอบว่าหนึ่งนะคะให้ตอบเจ็ดตัวนี้ลูกตัวที่คุณครูดอกจันตัวนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้คือคำตอบตรงนี้ข้างบนนี้คือคำตอบนะคะ คำตอบส่วนข้างล่างเนี่ยคือเศษตามที่ครูเขียนเลย โอเคไหม นะ ได้อยู่นะคะอ่าไปดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเราจะได้ลงมือทำ นะ ตัวอย่างที่มีเศษอีกสักตัวอย่างหนึ่ง อ่ายี่สิบสามหารด้วยเก้าตัวตั้งนะคะการหารเครื่องหมายหารยาวเขียนเลย ตัวตั้งใส่ในเครื่องหมายตัวหารใส่ข้างนอกเครื่องหมายข้างหน้าเครื่องหมายไปดูแม่เก้าถูกไหมข้อนี้ไปดูแม่เก้า
ยัน
เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้าคูณสองได้สิบแปด เก้าคูณ อย่าเพิ่งร้องเพลงอย่าเพิ่งร้องเพลงเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด อ้าวตอนนี้ยี่สิบเจ็ดมันเกินยี่สิบสามหรือยังมันมากกว่ายี่สิบสามหรือยัง มันมากกว่าไหมมันมากกว่าไหม
มากกว่าค่ะ
มันมากกว่าเพราะฉะนั้นสามนี่เราไม่ใช้เราย้อนกลับมาใช้คือเก้าคูณสองได้สิบแปดคำตอบข้อนี้ก็คือเก้าคูณสองใช่ไหมคะ อ่ามาก็ได้เป็นคำตอบคือสองแล้วเอามาทำอะไรคะอย่าเพิ่งเสร็จนะอย่าอย่าเพิ่งเสร็จต้องเอาสองเนี่ยมาคูณกับเก้า
ย่อย่อย่อ
สองคูณเก้าได้เท่าไหร่ สองคูณเก้าได้สิบแปด
มาคูณเก้าค่ะ
ใช่สองคูณเก้าได้สิบแปด ทำยังไงคะสิบแปดแล้วมาทำอะไรกับยี่สิบสาม
มาลบค่ะ
เอามาลบกันเหลือเท่าไหร่คะ
ค่ะ
เหลือห้า เสร็จแล้วนะข้อนี้คำตอบคือตอบดีๆนะอันไหนเป็นเศษอันไหนเป็นผลหาร ผลหารอยู่ข้างบนนะคะผลหารอยู่ข้างบนคือเลขสอง อันนี้คือผลหารนะ ที่ครูดอกจันไว้คือผลหารและข้างล่างเลขห้าคือเศษเวลาตอบตอบให้ถูกนะคะ ก็ยี่สิบสามหารด้วยเก้าเท่ากับสองเศษห้า โอเค นี้ทำแบบฝึกหัดหน้าห้าถึงเจ็ด แบบฝึกหัดเล่มสองนะคะเล่มใหม่แล้วเล่มเก่าให้เก็บไว้เลยใครที่ยังไม่เข้าใจหน้าห้ากับหน้าถึงหน้าเจ็ดเดี๋ยวมาดูตัวอย่างการทำก่อนนะ หน้าที่ห้านะคะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูกเขาให้ตัวเลขมาใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
หนูดูแม่อะไรนะอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ดูแม่ แม่สองใช่ไหมคะ สองคูณอะไรได้สิบหกถ้าไม่มีสิบหกก็ต้องได้ ใกล้เคียงสิบหกแต่ต้องไม่เกินสิบหก มีไหมสองคูณอะไรได้สิบหก มีไหมลูก
อืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่
อืม สองคูณแปด
เออสองคูณแปดเก่งมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแปดใส่เสร็จแล้วปุ๊บทุกครั้งที่ใส่ลูกแปดคูณแปดต้องเอามาคูณกับสองได้คำตอบเท่าไหร่เอามาใส่ตรงนี้แล้วเอามา
สาม
ลบกันบรรทัดนี้เอามาลบกัน นะคะ ได้คำตอบคือได้เศษคือศูนย์เพราะฉะนั้นเวลาตอบตอบแปดอย่างนี้โอเคมาดูหน้าที่หกหน้าที่หกข้อที่หนึ่งเป็นสี่สิบเก้าหารด้วยเจ็ด เขาให้เครื่องหมายการหารมาใช่ไหมหารยาวลูกเขียนเครื่องหมายในเครื่องหมายก็คือสี่สิบเก้า แล้วก็ข้างหน้าเครื่องหมายก็คือตัวหารคือเลขเจ็ดข้อนี้เราดูสูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบเก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าพอดีเป๊ะเลย มีใช่ไหมสี่สิบเก้าก็คือเจ็ดคูณเจ็ดก็ใส่เจ็ดตรงนี้แล้วเอาเจ็ดนี้มาพอใส่ปุ๊บเอามาคูณเพื่อตรวจสอบคำตอบอีกทีหนึ่งคือ เอาเจ็ดไปคูณกับเจ็ดตัวนี้เจ็ดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ใส่ตรงนี้นะได้คำตอบใส่ตรงนี้เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าลบกันเหลือ ลบกันเหลือ
เหลือแต่เหลือศูนย์ค่ะ
เก่งมากค่ะเหลือศูนย์ลบกันเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีเศษคำตอบก็คือเจ็ดคำตอบคือตรงนี้
คุณครูครับต้องลบใช่ไหมครับ
นี่คือตัว อะไรนะ
ต้องลบ
ต้องลบใช่ใช่ในนี้ก็คือต้องเอามาลบกันเพื่อจะดูว่ามันมีเศษไหม
ต้องลบ
โอเคมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง หน้าที่เจ็ด หน้าที่เจ็ดนะคะขั้นตอนก็คือ สิบเก้าหารด้วยสอง ไปดูสูตรคูณแม่ แม่ แม่อะไรลูกแม่สองนะไปดูสูตรคูณแม่สองสองหนึ่งสองสองคูณอะไรได้สิบเก้าถ้าไม่มีสิบเก้าต้องเอาใกล้เคียงแต่ต้องไม่เกินสิบเก้า สองคูณแปดได้เท่าไหร่ลูกสองแปดสิบหกยังไม่ถึงสิบเก้าสองคูณอะไรต่อที่มากกว่าแปดก็คือเก้า สอง เก้า สิบแปดอ่ะใกล้เคียงเก้าละแต่ยังไม่ถึงสองคูณอะไรต่อสองคูณสิบ ได้ยี่สิบเกินไหมลูกยี่สิบมันมากกว่าสิบเก้าไหม มันมากกว่าใช่ไหมเราไม่ใช้เลยนะเราไม่ใช้ตัวนี้ไม่ใช้เพราะว่ามันมากกว่าสิบเก้าเรากลับมาใช้ตัวนี้ค่ะสองคูณเก้าได้สิบแปดเพราะฉะนั้นผลหารตรงนี้ก็คือผลหารตรงนี้ก็คือเก้าใส่เก้าที่ นี่เลยลูกใส่เก้าตรงเครื่องหมายหารนะคะใส่เสร็จแล้วอย่าลืมเอาเก้ามาคูณกับสองตัวนี้นะเก้าคูณกับสองตัวนี้เก้าคูณกับสอง
อันนี้ไม่ทำอันนี้
นะเก้าคูณสองได้เท่าไหร่เก้าคูณสองได้สิบแปด
อันนี้
แล้วก็เอามาลบกัน
อันนี้ เขาควรเหรอ
เอามาลบกันเหลือเศษเท่าไหร่ลูก
เอาต้องเอาแปด หนึ่งครับหนึ่ง
อ่าเก่งมากค่ะเอามาลบกันเหลือเศษหนึ่งเพราะฉะนั้น
เก้า แปดได้หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
สิบเก้าหารด้วยสองได้เก้าเศษหนึ่ง ได้เก้าเศษหนึ่งนะคะ นี่คือวิธีคิดนะโอเคเดี๋ยวให้ลงมือทำเลยนะให้ลงมือทำหน้าที่ห้าถึงหน้าเจ็ด